ศัตรูภายใน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มลทินภายใน อมิตรภายใน ศัตรูภายใน ผู้ฆ่าภายใน ข้าศึกภายใน สามประการได้แก่ โลภะ ความโลภ โทสะ ความคิดประทุษร้าย โมหะ ความหลง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มลทินภายใน อมิตรภายใน ศัตรูภายใน ผู้ฆ่าภายใน ข้าศึกภายใน สามประการเหล่านี้แล สรุปความ 1. ลาภสักการะ ชื่อเสียง เปรียบเหมือนกิ่งไม้ใบไม้ 2. ความสมบูรณ์ด้วยศีล เปรียบเหมือนสะเก็ดไม้ 3. ความสมบูรณ์ด้วยสมาธิเปรียบเหมือนเปลือกไม้ 4. ญาณทัศนะหรือปัญญาเปรียบเหมือนกะพี้ไม้ 5. ความหลุดพ้นแห่งใจอันไม่กลับกำเริบ ซึ่งใช้คำภาษาบาลี อกุปปา เจโตวิมุตติ เปรียบเหมือนแก่นไม้